ง สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับที่อยู่ตรงนี้ด้วยกันนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะยืนหยัดต่อสู้กันต่อไป แม้วันนี้คนจะไม่มากแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะอย่างน้อยก็ยังมีคนสู้อยู่ครับ สิ้นปีนี้ ที่แห่งนี้ไม่ควรจะเป็นที่เขาดาวของพวกเรา แต่ที่เราต้องมาอยู่ที่นี่ ก็เพราะว่าเพื่อนๆของเรายังอยู่ในเรือนจำและไม่ได้รับการประกันตัวอย่างไรนะครับ ที่เราต้องมาอยู่ที่แห่งนี้ ไม่กลับไปหาครอบครัวของเรา ก็เพราะว่าเพื่อนๆของเราก็ไม่มีโอกาสได้มาพบเจอครอบครัวของเขาเหมือนกัน ดังนั้นความเจ็บปวดที่เรามีถามว่ามันมากไหมก็ตอบว่ามันมาก แต่ถามว่าความเจ็บปวดที่คนข้างในมีมันมากขนาดไหนมันคงจะไม่สามารถบรรยายมาเป็นคำพูดได้ให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกัน แต่ผมเชื่อเหลือเกิน ว่าเขาจะต้องตื่นตันใจ อย่างยิ่ง เมื่อได้เห็นว่าพ่อแม่พี่น้องที่รักพวกเขา มาอยู่กับเขาในคืนข้ามปีแห่งนี้ ผมเชื่อเหลือเกิน ว่าต่อไปนี้ ในปีข้างหน้า ศักราชใหม่แห่งการต่อสู้จะได้เริ่มต้นขึ้นและจะไม่มีใครสามารถกดขี่ขูดรีดพวกเราได้ พี่น้องประชาชนทุกคนครับ ปีที่ผ่านมาความเจ็บปวดมันอาจจะมาก ทำให้หัวใจของคนหลายคน มันถูกบดถูกขยี้ แต่ไม่เป็นไร เพราะเรานั้นสามารถก้าวผ่านความเจ็บปวดก้าวผ่านความกลัวของเราและยืนหยัดความท้าทายของเราได้ตรงนี้แล้วนับว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ดีแก่ประชาชนคนไทยทุกคนครับ ไม่ต้องกลัวไปว่าเขานั้น จะสามารถ ทำร้ายเราได้ ไม่ต้องกลัวไป ว่าการกระทำของเรา มันจะทำให้พวกเราต้องเจ็บปวดเพราะการกระทำของพวกเรานั่นคือความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยอย่างไม่มีวันหวนกลับอย่างแน่นอน จงเชื่อมั่นและศรัทธา ในอุดมการณ์ของตัวเองต่อไป เพื่อที่จะยืนหยัด ว่าตราบใดที่คนน้อยกูก็ยังจะสู้คนมากกูก็ยังจะสู้และตราบใดที่กูสู้อยู่กูไม่ใช่ทาสมึงอย่างแน่นอน
โอ้โห ของจริงครับ
และเราก็จะยืนหยัด ต่อสู้ไปกับทุกคน เพราะว่ามันไม่มีใครเข้าใจความเจ็บปวดของคนรุ่นใหม่มากกว่าคนที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยไปก่อนคนเสื้อแดงหรือว่าคนปีหนึ่งเก้าปีหนึ่งหกนะครับ มันไม่มีใครเข้าใจความสูญเสีย ของสิ่งเหล่านี้ไปมากกว่าพวกท่านที่อยู่ตรงนี้แล้วครับ
เมื่อคืนโดนตำรวจดึงไหล่หลุดวันนี้มาครับ
ขอให้ทุกท่าน ปรบมือให้กับตัวเอง เป็นกำลังใจให้กับตัวเอง
น้องอาร์ตครับเมื่อคืนไหล่หลุดวันนี้มาครับ
ปีที่ผ่านมา เจอภาระต่างๆหนักหนามากมาย ไม่เป็นไรครับ ปีหน้าฟ้าใหม่เริ่มกันอีกครั้งต่อสู้ขับไล่ศักดินาและปรสิตให้ออกไป
ยังเจ็บอยู่ ยังเจ็บอยู่เลยครับ
ฝากกราบเรียน ไปถึงอธิบดีศาลอาญารัชดา นายจำแรงกุลเจริญ ว่าการรับใช้ ว่าการรับใช้ใบสั่ง ไม่ให้ประกันตัวของเพื่อนๆเราสุดท้ายมันจะเป็นชนวนแห่งความขัดแย้งอย่างแน่นอนมันจะไม่มีการปองดองถ้ายังไม่มีเพื่อนๆของเราได้รับการประกันตัว ก้าวแรกแห่งการปองดองได้คือต้องปล่อยตัวเพื่อนเราทุกคนออกมา กราบเรียนไปถึง นายกงจักรโพพร้อม อธิบดีศาลอาญากรุงเทพใต้ ว่าไม่ให้ประกันตัวเบญจา นั่นคือท่านได้แสดงเจตจำนงแล้ว ว่าไม่ยึดหลักตามกฎหมายแต่ยึดหลักคำสั่งของใครบางคน เราไม่สามารถอยู่